เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆชาว Deva Natural ทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาแนะนำวิธีการลงทะเบียนนะครับเพื่อรับโค้ดเกม Rise of the Tomb Raider นะครับผมซึ่งเป็นโปรโมชั่นล่าสุดนะครับของทาง Deva Natural นะครับสำหรับใครที่ซื้อการ์ดจอ ZOTAC ไปนะครับซึ่งมีวิธีการรับโค้ดง่ายๆ ดังนี้นะครับผมก่อนอื่นนะฮะให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง Deva Natural นะครับนั่นคือ www.devanatural.com นะครับตามนี้ก็จะพบกับหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับผมให้ไปคลิกที่แท็บของ Article นะครับหรือว่าในส่วนของบทความนั่นเองนะครับผมในส่วนของบทความแรกนะครับเราจะมีการเขียนรายละเอียดการลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะมีเขียนว่า Deva Natural นะครับร่วมกับทาง ZOTAC นะครับผมสำหรับใครที่ซื้อการ์ดจอไปนะฮะก็จะได้รับโค้ดเกมของ Rise of the Tomb Raider นะฮะก็คลิกเข้าไป ด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีการแสดงรายละเอียดนะครับต่างๆ ให้เราได้อ่านกันนะครับ ตรงนี้ สำหรับเงื่อนไขนะครับผมสำหรับการรับเกมเนี่ยเพื่อนๆนะครับต้องซื้อการ์ดจอในซีรีส์ของ GeForce GTX 970 นะครับ GTX 980 แล้วก็ GTX 980 Ti นะครับผมโดยมีเงื่อนไขนะครับในส่วนของวันที่ซื้อนะครับต้องซื้อภายในวันที่ 7 มกรานะครับไปจนถึง 16 กุมภาพันธ์นะครับผมปี 2559 นี้เท่านั้นนะครับผมด้านล่างก็จะมีส่วนลิงก์รายละเอียดต่างๆ ให้เราเข้าไปอ่านนะครับ ตรงนี้ลองคลิกเข้าไปดูนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในการเกริ่น พูดถึงเกม Rise of the Tomb Raider นะครับรวมถึงประสบการณ์การใช้งานของการ์ดจอ จากทาง ZOTAC นะครับกับการเล่นเกมนี้ ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกซื้อการ์ดจอนะครับว่าเป็น การ์ดจอรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ในส่วนของ GTX 970 GTX 980 GTX 980 Ti นะครับซึ่งก็เป็นตัวเด็ดของเขาในการเล่นเกม Rise of the Tomb Raider นั่นเอง นะฮะ สำหรับการลงทะเบียนนะครับเราได้แนบลิงก์กันไปแล้วตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่ครับเป็นหน้าตาของ เว็บไซต์นะครับที่เราจะต้องทำการลงทะเบียนนะครับ ก็มีหลายอย่างให้กรอกด้วยกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ในส่วนของประเทศนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยจะเป็นในส่วนของโซนเอเชียนะครับผมก็มีเลือกหลายประเทศ ตรงนี้ให้เลือกเป็นไทยแลนด์นะครับ กรอกในส่วนของตรงนี้ฮะชื่อนะครับนามสกุลนะครับ ในส่วนของอีเมล address นะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ ที่จะทำการรับโค้ดจากทาง ZOTAC นั่นเองนะครับผมที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ รวมไปถึงวันที่เพื่อนได้ซื้อการ์ดจอไปนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ย้ำว่าต้องอยู่ในช่วงของวันที่ 7 มกราคมถึง 16 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะฮะเลือกดู สมมติว่าผมเลือกเป็นวันที่ 28 แล้วกันนะฮะต่อมานะครับเป็นในเรื่องของซีรีส์ของตัวการ์ดจอที่เราได้ซื้อไป ขอเลือกเป็น GTX 980 Ti แล้วกันนะครับ ต่อมาครับเป็นในเรื่องของ Serial Number นะครับแล้วก็เลข SKU นะครับหรือว่าหมวดของตัวการ์ดจอนะครับ ตรงนี้ สามารถหาดูได้ตรงข้างกล่องของสินค้า หรือว่าด้านหลังของตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะมีแปะวอยไว้ให้ดูนะครับผมก็สามารถนำมากรอกได้เลยตรงนี้นะครับผมรวมถึงจะต้องมีการถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะครับ จะต้องเห็นในส่วนของ serial number อย่างชัดเจนนะครับผมโดยที่ไฟล์รูปนะฮะต้องมี นามสกุลไฟล์ที่เป็น PNG นะครับ เป็น GIF นะครับ เป็น JPG JPG หรือว่า PDF ก็ได้นะครับ โดยที่ขนาดไฟล์ของรูปนี้ต้องไม่เกิน1เมกะไบต์ ตรงนี้ก็เลือก choose file นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์รูป ตรงนี้แล้วก็กดอัปโหลดได้เลย นะครับผม ต่อมาครับเป็นในเรื่องของ Store of Purchase นะครับ หรือว่าร้านค้าที่เพื่อนๆได้ซื้อมานะครับ ถ้าซื้อโดยตรงกับทาง Deva Natural เนี่ยก็ให้กรอกเป็น Deva Natural นะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็กรอกเป็น Lazada นะครับ หรือว่าหากมีการซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือ partner ของเรานะครับ ทั้งในส่วนของร้าน Advice นะครับ Jet Computer นะครับ หรือว่าร้าน J ใดก็กรอกชื่อร้านลงไปได้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นในเรื่องของใบเสร็จนะครับ หรือว่า Invoice อันนี้ก็ต้องมีการถ่ายรูปแนบมาเช่นกันนะครับ โดยที่ต้องถ่ายรูปมาเห็นในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับ ตามที่เราได้ลงทะเบียนไปนะครับ วันที่แล้วก็รายการการ์ดจอที่ซื้อไปนะครับ ต้องเห็นชัดเจนนะครับผมก็กด choose file ตรงนี้เลือกไฟล์รูปนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเงื่อนไขต่างๆนะครับผม ก็เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะครับ ตรวจทานในส่วนของรายละเอียดที่เรากรอกไปเสร็จหมดแล้ว ตรงนี้ก็ ติ๊กถูกนะครับ เพื่อยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กด send นะครับ ตรงนี้ เมื่อทาง ZOTAC ครับทำการตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมีการส่งโค้ดนะครับ มาให้เราทางอีเมลนะครับ ที่เราได้สมัครไปนะครับผม โดยโค้ดชุดนี้นะครับ จะต้องนำไปลงทะเบียนในเว็บ NVIDIA อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ ผูกเกมกับบัญชี Steam ที่เราใช้งานอยู่นะครับ โดยที่ในอีเมลเนี่ยก็จะมีลิงก์ให้เราเข้าไปกรอกอยู่แล้วนะครับ โดยที่เป็นลิงก์ที่ชื่อว่า redeem.nvidia.com นะครับ ลองพิมพ์เข้าไปนะฮะ ก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นี่ฮะก็เป็นหน้าตาของลิงก์ในการลงทะเบียน ก็สามารถเลือกในส่วนของภาษาได้ตามต้องการนะฮะ ผมเลือกเป็นไทยแลนด์แล้วกัน นี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดให้เรากรอกโค้ดนะครับ ที่ได้มาจากทาง ZOTAC นะครับ เดี๋ยวผมลองกรอกดูนะฮะ โดยตัวโค้ดนะฮะก็จะเป็นโค้ดทั้งหมด 6 ชุด ชุดละ 4 ตัวนะครับ ก็กรอกให้ถูกต้องนะครับ รวมถึงต้องมีการระบุในส่วนของวันเดือนปีเกิดกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็กรอกลงไปนะครับผม แล้วก็กด continue ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะ มีการให้กรอกในส่วนของ login นะครับของทาง Steam ก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วเนี่ย เกม Rise of the Tomb Raider ก็จะเข้าไปอยู่ในคลังบัญชีเกมใน Steam ของคุณโดยอัตโนมัตินะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ภายในวันที่ 29 นี้นะครับผมก็เอาไปเล่นกันได้ฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อการ์ดจอ ZOTAC นะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนเพื่อรับเกม Rise of the Tomb Raider กันด้วยครับ
เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก